โอยว เอ็กซ์ สตูดิโอกันเช่นกันครับ วันนี้คือผมจะมารีวิว skin ปืนใหม่ครับผม เป็น skin ปืนที่ ผมได้มาจากกิจกรรมนี้ครับ ที่ Woodpecker Party X Hunter ครับ คือผมได้ถาวรมาครับ ผมไปสุ่มเล่นๆมาได้ถาวร ก็เลยว่ามารีวิวสักหน่อยละกัน ครับ เพราะเป็นปืนที่ผมชอบเล่นงัด ผมชอบเอาไปงัดหัวมากๆเลยครับ และพอผมได้ skin มาผมคือดีใจมากๆครับ ไปผมจะไปรีวิวกันเลยครับ แต่ผมจะไม่รีวิวในโซนนะครับ ผมจะไปสร้างห้อง deathmatch เอาครับ เดี๋ยวคุณดูจะเบื่อไงครับ เออคุณดูจะเบื่อ โอเค อ่า ต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ เฮ้ยกดผิด
Few minutes later.
สร้างห้องมาแล้วนะครับ อ่า มีคนเข้ามาแล้วครับ สร้างห้องแล้วโอเค รอคนเข้ามาเยอะๆ รอคน เอ้า โอเค เชิญคนอื่นมาด้วยก็แล้วกัน มีใครเชิญมาให้หมดอะโอเค ตอนนี้มีกี่คนแล้ว โอเค เข้ามากันเยอะๆครับ เข้ามาได้ครับ เข้ามากันได้ครับ โอเค รอคนก่อนอ๋อ คนออกอีกแล้ว มาโอเค เริ่มเกมเลย เริ่มเกม ไป มาครับผม จะมารีวิว Woodpecker ครับผมอุตส่าห์เสียบัตรสร้างห้องมาโดยเฉพาะเลยครับผม มาครับผม Woodpecker มาครับ รีวิวปืนโดยเฉพาะครับ เตรียมมาโดยเฉพาะ เดี๋ยวนี่ก่อน เดี๋ยว สอบยังไม่เข้าอีกเหรอ โอเค นี่ไง Woodpecker สองคน เฮ้ยเผื่อกดสองพันไม่เป็นไร นี่ครับ Woodpecker ผมเพิ่มความเร็วไปนิดหน่อยครับ จะได้จุกง่ายๆครับ จะได้ไม่จุกยากเกินไป จะได้ไม่จุก ยาก มือเปียกหมดละ จะได้ไม่จุกยากครับท่านผู้ชม เพิ่มมาแค่นิดเดียวเอง แกท้าทายผิดคนแล้วเว้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โห กดไอวอลไม่ทันอือ เกิด ดูแพ็คเกอร์ ลูกสอง ใช่ไหม ดูสกินเองไงครับ โอเคมาครับ ผมสร้างห้องมาโดยเฉพาะเลยท่านผู้ชม มันยากว่ะ มัน เผลอไม่เผลอไปกดไม่ได้เอา skill ตัวละครมา กดแตก เก็บไปสองครับผม มาดิครับ กดแตกอุ้ย ไม่เข้าหัวอุ้ยโอ้โห มาบอก จังหวะนี้สูสีตัวตึงจัดจัด อุ้ยเอ้าเฮ้ยแตกเฉย เดี๋ยวก่อน โอ้อันยาโคตรอืดเลยท่านผู้ชม อัดตัวไปก่อนอัดตัวไป เฮ้ยโอ้โหไม่อยู่ หลบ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  จุบ โอเค ได้ยินจากเสียงอุ้ยอุ้ย โคตรโง่เลย จุกก่อนโอ้ จุอย่างมันนะผู้ชม อุ้ยโห มา มันเลยท่านผู้ชมมีวูดแพ็คเกอร์อันใหม่ เพิ่ม damage ด้วย ไม่เข้าหัว แหลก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 เกินละ ให้มันเยอะๆไปก่อน ถือว่าเพื่อนเขาจะคุยกับเราด้วยนะ อัดตัวไปก่อนระยะเนี้ยไม่ต้องสนอะไรแล้ว โอ้ เดี๋ยวก่อน อืม มันไม่ ผมเผลอไปกดไม่ใช้ skill ตัวละครนะผู้ชม ปัญญาก่อน ปัญญาก่อนนะผู้ชม
Triple kill.
อุ๊ย ไม่ตาย อุ้ย ยอดคิวมันไปเยอะแล้วเนี่ยโทรศัพท์มันก็แหลกเกิน อุ้ย ไม่ตายท่านผู้ชม อุ้ย เฮ้ย ทำไมมันยิงไม่เข้าหัวท่านผู้ชม มาอีกรอบนึงท่านผู้ชม หัวแตก อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โดดหลบไม่ทันนะผู้ชม วิคิวสามสิบแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย เอา มีด้านหลังอยู่ โอ้โห โอ้โห หลบก่อน หลบก่อน จุกจุกจุก โอ้โหหลบ มาครับท่านผู้ชม จริงจังเกิน เออ ตัวไปก่อนระยะนี้ อย่าไปคิดอะไร หลบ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  มันเนี่ย เกือบเกือบเกือบตายละมัน เล่นบาเลตซะด้วยตัวนี้ ไม่ถึงอุ้ย อุ้ย โดนด้านหลังยิงนะผู้ชม เลือดก็น้อยแล้วด้วยเมื่อกี้ ปิดทางหมดเลย มันยาวโอ้โห โอ้ถ้าผมมีแม็กซิมนะผมชนะไปแล้วโอ้ยโอ้ย แปลว่ามันต้องอยู่ทางนี้ท่านผู้ชม อุ้ยจะตายท่านผู้ชมจะตายโอ้ยโดนลุมกระทืบ น่าจะแพ้ท่านผู้ชมไม่น่าจะชนะท่านผู้ชม เพราะถ้าพวกมันอีกคิวเดียวนี่พวกมันชนะเลยท่านผู้ชม ดู ดูที่เป็นสุดท้าย วูดแพ็คเกอร์มา จริงละ ชุบชุบชุบ อ้าวแพ้แล้วเหรอ โอเค โอเคครับ จบคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย